สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันขอไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ Nine of Cups ไม่ย้อนกลับหลังไม่มองอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมาเลย ไม่ย้อนแล้วจ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ คุณเจออะไร Seven of Swords ความสัมพันธ์ที่ ความสัมพันธ์ที่ ผิดไม่ถูกต้องอ่ะ โดนนอกใจมีรักซ่อนเร้น แล้วก็ เป็นรักซ้อนซ่อนเร้นแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามัน คุณรู้สึกว่าคุณถูกหักหลังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะเขาคนนี้ปกปิดซ่อนเร้นเรื่องราวอะไรบางอย่างกับคุณเอาไว้ อืม มีคนหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อืมรัก Nine of Swords ความความสัมพันธ์ที่เป็นซ่อนเร้นซึ่งแบกปัญหานี้กันมาเนิ่นนานแล้วและหาทางแก้ไขมันยังไม่ได้ด้วย นะคะมันน่าคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ อืมแบกความสัมพันธ์ซ่อนเร้นนี้เอาไว้กันมานานแล้วแก้ไขกันไม่ได้ นะคะแต่มันมีเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้เหมือนคุณเลือกเงินและเลือกงานมาเป็นอันดับแรก ของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอืม บางคนคุณคบกับคนที่อายุมากกว่านี้เด็กบางท่านบางคนแล้วคนคนนั้นเขาคอยควบคุมคุณ นะคะในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างในทุกๆสิ่งแต่ถามว่าคุณมีเขาอยู่ในใจหรือเปล่าตอนนี้ยังมีอยู่ยังมีเขาคนนั้นอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึกของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะอืม อืม บางคนเป็นคนที่ทำงานเป็นคนใกล้ตัวที่คุณไปเจอเขาเนี่ย อือฮึ แล้วเหมือนมันมีโมเมนต์ประทับใจอะไรกันก่อนหน้านี้เนาะ รักซ้อนเนี่ยคุณไม่เคยคิดที่จะ มีใครหรอกนะตอนแรกแต่ว่าคนคนนี้เป็นเหมือนพรหมลิขิต ที่นำพาเขาเข้ามาหาคุณนะคะ อืม เขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบ้างจ๊ะ Four of Wands Temperance บางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนู The Lover บางท่านคุยชาวราศี มิถุน ลัคนามิถุนนะคะ เขารักคุณอยู่นะ เขารักคุณเขานึกถึงความทรงจำเก่าๆที่คุณกับเขายังมีร่วมกันอยู่แต่ตอนนี้อารมณ์ของเขายังไม่คงที่ยังไม่เสถียรกับการที่จะคุยกับคุณนะคะเขามีความรักของคุณ The Lover ถ้ารักซ้อนคือพวกคุณรักกัน แต่ดันมาผิดที่ผิดเวลา เรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณนะ อืมเขารู้สึกดีกับคุณเขารู้ว่าคุณเป็นความสุขเขารู้เลยว่าคุณเป็นคนดีทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แต่เขาเองที่ยังไม่รู้ใจตัวเองนั่นแหละ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น Hierophant ทางด้านของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Tower ค่ะ อืม คุณมีเกณฑ์จะได้คุยกันแบบจริงๆจังๆเอารักซ้อนกันเลยเนี่ยรักซ้อนแรงมาก คุณมีเกณฑ์จะได้คุยกันแบบจริงๆจังๆแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำความดีค่ะเขาก็ตัดสินใจแล้วที่จะทำความดีไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ดีแล้ว นะคะพวกคุณจะลดสถานะกันเหลือกันแค่เป็นสถานะของคนที่มีกันและกันอยู่ในชีวิต นะคะ The Moon มาทั้งคุยชาวราศีมีนลัคนามีน แต่ไฉนเลย ถึงคุณจะลดสถานะกันเป็นแค่คนที่มีกันและกันอยู่ในชีวิตแต่พวกคุณยังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่เยอะมากเป็นความรักต่อกันมากๆแต่ว่าในปักนี้คือพวกคุณจะเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน นะคะ social social distancing <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นอืมคุณจะเว้นระยะห่างกันในช่วงปักนี้ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะ คุณจะลุกขึ้นมารักตัวเองแล้วก็มีศักดิ์ศรีในตัวเองคุณมีปัญหาเถียงทะเลาะกันละหองละแหงกันนะคะแต่คนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา จะพูดจาจะอะไรต่างๆเพื่อโน้มน้าวให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาคุณก็ยังอยู่นะคุณยังอยู่นะ คุณจะยังอยู่ในชีวิตของเขานะ อืม คุณยังอยู่ในชีวิตของกันและกันแหละ เพราะว่าเหมือนกับว่าพวกคุณในเรื่องของหลักการพยากรณ์หรือพวกคุณยังมีดวงชะตาที่ยังต้องมีเรื่องที่จะต้องไปกันต่อมีเวรมีกรรมมีบุญมีกรรมต่างๆที่ยังต้องไปกันต่อเรื่อยๆ นะคะ อืมคุณยังต้องมี keyword อะไรต่างๆที่ต้องไขกันไปอีกเยอะนะคะไข ไขข้อข้องใจกันไปอีกเยอะเลยนะอืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับ อีกนิดนึงสำหรับคุณเลิกกับใครที่เลิกกับเลิกกับใครไปแล้ว คนคนนั้นมีเกณฑ์จะกลับเข้ามาแต่กลับเข้ามาเหมือนกลับมาถามมาคุยธุระ แล้วก็ไปประมาณเนี้ยเออกวนไหมล่ะอืมนะคะเออประมาณนี้ เรื่องการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เกณฑ์ขัดแย้งเยอะมากต้องระวังเลยนะนะจ๊ะเกณฑ์ขัดแย้งเรื่องงานเยอะมากค่ะ อืมมีเกณฑ์ทะเลาะมีเกณฑ์ขัดแย้งเรื่องงานเยอะมากคุณรู้สึกว่ามันไม่ success เรื่องเงินมีเกณฑ์ที่แบบคุณจะยื่นข้อเสนอหรืออะไรบางอย่างไปในเรื่องของการเงินนะคะ อืม เกณฑ์ขัดแย้งเยอะมากในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะในช่วงนี้ต้องระวังจะพูดในเรื่องสิ่งที่ต้องระวังอารมณ์เรา unstable unstable มากๆนะคะในช่วงนี้ มีขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังนะจ๊ะ อืม การเงินของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ King of Swords แล้วก็ Seven of Wands Wheel of Fortune นะคะ หาเงินยากนะช่วงนี้พิจิกนะ หาเงินยากอยู่นะคะ แต่งานออนไลน์ยังดีอยู่บอกเลยใครทำงานออนไลน์นะคะ พิจิกยังมีงานมีเงินเข้าอยู่ อืม แต่คุณไม่ถึงขนาดชักหน้าไม่ถึงหลังหรอกคุณยังมีเงินใช้อยู่เรื่อยๆ อ่ะ คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ สามไม้เท้าค่ะ อืม อืม Hermit เห็นไหมล่ะ คุณอาจจะมีคนที่คุณแอบชอบ แต่ยังไม่สมหวังนะ เอาอย่างนี้เลย คุณยังไม่มีเจอคนที่ถูกใจคนใหม่หรอกนะคะ อืม ยังจะต้องอยู่นิ่งๆคนเดียวไปก่อน อ่ะ สถานะไม่ชัดเจนบ้างนะจ๊ะ เขายังไม่จริงจังกับคุณ แล้วความสัมพันธ์จะช้าลงจะ drop ลง จะน่าเบื่อด้วย อืม นะคะ คนมีคู่แล้วกัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย เออ อ้าว Ace of Cups Hangman อ่ะ นี่ไง รักกันนะ พิจิกนะ คนมีคู่พวกคุณรักกันนะ แต่อยู่ๆก็จะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ห่างกันไป แบบงงๆ แต่ตามหลักคำพยากรณ์คือ ดวงชะตานำพาให้พวกคุณจะต้องห่างกันหรือมีพื้นที่ส่วนตัว อาจจะยังไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่แค่คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขา ถ้าคนมีคู่อาจจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่แค่อยู่คนละมุม ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานหรือโรแมนติกเลย แล้วทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย ต้องระวังนะคะ นิดนึงนะ อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะจ๊ะ ก็ อ่า แอดไลน์มานะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ